เชฟนนท์แกเป็นกุ๊กอยู่ที่โรงแรมที่ผมทำงานอยู่ แกเคยเล่าให้ผมฟังในวันหนึ่งว่า เมื่อครั้งที่แกยังเป็นวัยรุ่นอายุได้สักประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ปี แกเคยได้ผ่านพบกับเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อ และชวนสยดสยองชนิดที่ว่าจะไม่มีวันลืมลงอยู่ครั้งหนึ่ง โดยแกได้เล่าว่า วันหนึ่งแกกับเพื่อนสนิทอีกสามคนได้ไปเที่ยวงานประจำปีที่ทางจังหวัดจัดขึ้น กว่าจะพากันกลับมาถึงบ้านพักก็เที่ยงคืนกว่าๆเข้าไปแล้ว อันบ้านพักของแกที่ว่านี้เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกพื้นสูงไม่มากนัก ปลูกอยู่ติดกับลำคลองสายหนึ่งซึ่งไหลลงสู่ทะเล แกกับเพื่อนๆมาเช่าอยู่ที่บ้านพักหลังนี้ได้สักระยะหนึ่งแล้ว ด้วยความอ่อนเพลียและง่วงจัดแกกับเพื่อนๆจึงรีบเข้านอนกันทันทีที่ถึงบ้าน โดยกลุ่มเพื่อนทั้งสามนั้นนอนรวมกันอยู่ตรงที่ถูกจัดเอาไว้นอนตามปกติ ส่วนแกปลีกตัวออกมานอนที่แคร่ไม้ไผ่ริมหน้าต่าง แต่เพียงลำพังคนเดียว หลังจากที่เอนตัวลงนอนได้สักพักและกำลังจะเคลิ้มหลับอยู่นั้น จู่ๆแกก็ได้กลิ่นฉุนของอะไรสักอย่างลอยมาเข้าจมูกอย่างแรง มันก็คือกลิ่นเหล้านั่นเอง ความรู้สึกแปลกใจทำให้แกฝืนลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เหตุก็เพราะตัวแกกับเพื่อนๆไม่ได้กินเหล้ากันเลยในคืนนี้ แล้วกลิ่นเหล้าเนี้ยมันมาจากไหนกันล่ะ หรือว่ามีขโมยจะขึ้นบ้าน คิดได้ดังนั้นแล้ว แกจึงหันไปมองรอบๆ เห็นมีท่อนไม้ขนาดเหมาะมือท่อนหนึ่งวางอยู่ใกล้ๆ แกจึงเอื้อมไปคว้ามาถือไว้ในมือ โดยเอาแอบไว้ข้างๆตัว ยิ่งเวลาผ่านไปกลิ่นเหล้านั้นก็ยิ่งคละคลุ้งรุนแรงยิ่งขึ้น มันโชยขึ้นมาตามลมที่พัดเข้ามาทางหน้าต่างบานนั้น คล้ายกับว่าแหล่งที่มาของกลิ่นกำลังคลืบคลานเข้ามาใกล้ทุกขณะ ในตอนนั้นแกกระชับท่อนไม้ในมือไว้แน่น เริ่มรู้สึกว่าหัวใจมันเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เหงื่อเม็ดโป้งซึมผุดขึ้นมาตามหน้าผากจนชุ่ม ดวงตาทั้งคู่ของแกจ้องเขม็งไปยังช่องหน้าต่างที่เปิดอ้าอยู่ห่างออกไปเพียงแค่เอื้อม เสี้ยววินาทีนั้นเองก็ปรากฏใบหน้าหนึ่งโผล่พ้นขอบหน้าต่างขึ้นมา แกรอจังหวะโอกาสนี้อยู่แล้ว ไม้ในมือถูกขยับ เป้าหมายก็คือตรงกลางกระหม่อมของผู้บุกรุกนั้น แต่ยังไม่ทันที่ไม้ในมือของแกจะฟาดเปรี้ยงลงไปยังเป้าหมาย ใจของแกก็หล่นโครมลงไปอยู่ที่ตาตุ่มเสียก่อน เมื่อได้เห็นใบหน้านั้นอย่างถนัดชัดเจน โอ้ คุณพระช่วย เพราะมันเป็นใบหน้าของผู้ชายที่ซีดเผือก และผอมตอบจนแทบจะเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เบ้าตาลึกโบน่ากลัว แม้จะถูกห่มผ้าที่เปียกโชกราวกับเพิ่งผุดขึ้นมาจากน้ำหมาดๆลู่ลงมาบดบางบางส่วนไปก็ตามที แกรู้สึกเย็นวาบและชาดิกไปทั้งตัว หัวใจนั้นเกือบจะหยุดเต้นเอาเสียให้ได้ เมื่อเห็นมันเสียยิ้มริมฝีปากอันซีดเซียวยิ้มเยาะให้ แกเห็นน้ำเลือดน้ำหนองไหลยืดย้อยเป็นทาง น่าสยดสยองสะอิดสะเอียนเหลือที่จะกล่าว แกพยายามที่จะจงเสียงร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็ทำไม่ได้ ราวกับว่ามีอะไรมาจุกอยู่ที่ลำคอ พยายามขยักเขยื้อนตัวก็ไม่เป็นผล ดูเหมือนว่าร่างกายทุกส่วนของแกนั้นจะกลายเป็นอัมพาตไปโดยสิ้นเชิง แกได้แต่นอนอ้าปากค้างลืมตาโพลงจ้องมองภาพอันน่าสะพรึงกลัวตรงหน้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และเมื่อความกลัวพุ่งขึ้นจนถึงขีดสุด แกก็เริ่มรู้สึกหน้ามืด เริ่มหายใจติดขัดเป็นห่วงๆ ในตาก็เริ่มพร่ามัวลงเรื่อยๆ โลกทั้งโลกหมุนติ้วราวกับลูกข่าง และแล้วทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวก็ดับวูบลงไปในทันที เชฟนนท์มารู้สึกตัวอีกทีก็ต่อเมื่อได้ยินเสียงเพื่อนๆร้องเรียก พอตั้งสติได้แกก็ได้เล่าเรื่องที่เพิ่งประสบมาให้กับเพื่อนๆฟัง ทุกคนก็เลยตกอยู่ในอาการขวัญผวาไปตามๆกันทั้งคืน ไม่เป็นได้อันหลับอันนอนกัน จนกระทั่งถึงรุ่งเช้า เชฟนนท์กับเพื่อนๆก็ออกไปสอบถามชาวบ้านในละแวกนั้น ว่าเคยมีคนตายที่บ้านหลังนี้หรือเปล่า ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อประมาณสองปีก่อนมีชายขี้เมาคนหนึ่งพลัดตกลงไปในคลอง แล้วจมน้ำตายอยู่ข้างๆบ้านหลังนั้นนั่นเอง เท่านั้นแหละ ทั้งเชฟนนท์และเพื่อนๆของแกต่างก็เร่งเก็บข้าวของกันจ้าละวัน แล้วก็พากันย้ายออกจากบ้านเช่าหลังนั้นกันทันทีบทประพันธ์โดยหมงมองเลซุง ขอบคุณครับ